ห้องเรียนKRUNOKยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยวันลอยกระทงสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการทำกระทงจากวัสดุธรรมชาติ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นหน่วยของวันอะไรลูก
วันลอยกระทงค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำอะไรเอ่ยทำอะไรให้เพื่อนๆดู
กระทงค่ะ
ค่ะ เป็นกระทงจากวัสดุธรรมชาตินะคะ ที่เรานำมาวันนี้เดี๋ยวน้องเนนะคะ ช่วยคุณครูแนะนำนะคะ อันนี้คือต้นอะไรเอ่ย
ต้นกล้วยค่ะ
อ่า ต้นกล้วยนะคะ คุณครูก็ตัดแบบนี้นะ เป็นท่อนบางๆแบบนี้นะคะ อ่า เป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะลูก อ่า ส่วนอันนี้คือ
กรรไกรค่ะ
อ่า กรรไกรกับมีดนะคะ เป็นของมีคม เด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยนะ แล้วก็ถ้าหนูจะใช้นะคะ ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่ามันอาจจะหนีบมือเราได้เนาะ อ่า ต่อมา อันนี้คือดอกอะไรเอ่ย สีอะไรเนี่ย
สีชมพูกับสีแดง
สีชมพูกับสีแดงอ่า
มีสีม่วงติดมาด้วย
ค่ะ สีม่วงด้วย ดอกไม้นะ มีดอกเข็มนะคะ ดอกอันนี้ดอกบานบุรี สีอะไรลูก
สีเหลืองค่ะ
สีเหลือง และอันนี้ดอกสีม่วง ใครรู้จัก อ่า ดอกสีม่วงนะคะ อ่า โอเค ดอก อันนี้เขาเรียกว่าดอก อ่า ต้อยติ่งฝรั่งนะคะ อ่า ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าใบเตยลาย แต่เตยลายอันนี้จะไม่มีกลิ่นนะคะ อ่า แล้วก็ อ่า อันนี้คือ
ก้านมะพร้าวค่ะ
อ่า ก้านมะพร้าว แต่คุณครูก็ตัดมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเส้นสั้นๆ แล้วก็มีปลายแหลม เขาเรียกอะไรรู้ไหมเอ่ย ก้านมะพร้าวเอามาทำแบบนี้เขาเรียกว่าเข็มกลัดนะคะ เอาไว้ปักกระทง ปักกลีบนะคะ กลีบกระทงกับตัวกระทงนะคะ ให้อยู่นะ เราจะใช้วัสดุธรรมชาติใช่ไหมคะ อ่า และอะไรอีก อันนี้คือเขาเรียกว่าใบอะไรนะ
ใบกล้วยค่ะ
อ่า ใบกล้วยหรือว่าใบตองนั่นเอง อ่า น้องเนพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่า เพื่อนๆล่ะพร้อมไหมเอ่ย น่าจะพร้อมใช่ไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำกระทงนะคะ จากวัสดุธรรมชาติกันเลยค่ะ อ่า อันนี้นะคะ เด็กๆก็พับกลีบแบบนี้นะคะ อ่า ตอนแรกเป็นแบบนี้ใช่ไหมลูก อ่า พับนะ ตรงริมหากันแบบนี้ อ่า นี่นะคะ อ่ะ น้องเนจะวางตรงไหนดีเอ่ย
ให้ทั่วเลยค่ะ
อ๋อ ให้ทั่วเลย อ่ะ เอาเข็มกลัดมาติดดิลูก สั้นๆ อ่ะ โอเค ปักลงไปนะคะ ดูซิจะปักอยู่ไหมเอ่ย อ่า ยาวไปหน่อย ยาวไปหน่อยเราก็ตัด
โอ้ย
โอ้ย อ่ะ ม อีก อีกข้างนึง อ่ะ ปักเลย ตรงนี้นี่ อ่า ปักลงไปเลยค่ะ อ่า โอเค อ่ะ ถ้ายาว เดี๋ยวครูตัดให้นะคะ อ่ะ กลีบต่อมา พับแบบคุณครูเมื่อสักครู่สิคะ ทำยังไงเอ่ย อ่า
เอ๊ะไม่ชน
ชนกัน ใช่แล้วค่ะ ให้เพื่อนๆดูสิ อ่า แบบนี้ อ่า โอเค ไปเรื่อยๆ โอเค
แรงไม่พอ
แข็ง แข็งแรงไม่พอ อ่ะ มาคุณครูปักให้ แบบนี้นะคะ นี่ อ่า ถ้ายาวก็ตัดออก อ่ะ ชูให้เพื่อนดูหน่อยค่ะ นี่ โอเค อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวครูช่วย อ่ะ โอเค ทำอย่างนี้ เพื่อนไม่เห็นนะ อ่ะ ออก ได้ไหมลูก ไม่มีแรง เอาอันที่แข็งๆนะคะ เลือกอันแข็งๆลูก อ่า มันก็ปักไม่ลง ถ้าหนูเอาอันอ่อนมานะคะ อีกอันนึง อ่ะ มาปักสิ ได้ไหม อ่า อ่ะ พับกลีบมา ได้สามอันแบบนี้แล้ว อ่ะ มาอีก โอเค อันนี้สั้นไป เอายาวๆให้เท่าๆกันลูก เออ มา ปัก ได้ไหม โอ้ อ่า อย่างนี้ มา มาอีกฝั่งนี้ อ่า กลีบละสองอัน เหลืออีกสองกลีบก็เต็มแล้ว
อ๋อไม่ออก
<laughs> อ่ะ อันนี้ อ่า โอเค มา พับมา อันยาวลูก นี่ นี้นะ นี่ อ่ะ พับอันนี้ เอ้ย ยาวๆ ค่ะ ชั้นที่หนึ่งเราจะเสร็จแล้ว อันนี้ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่กลีบแล้วนะคะ อ่า อ่า คุณครูปักให้ หนูพับมาอีก ปักให้นะคะ อ่า เก่งมาก มันสั้น มันสั้น เปลี่ยน เปลี่ยน นี่ กลีบนี่ ยาวๆนี่ลูก อ่า อันนี้ก็ได้ โอเค อ่ะพอละ อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ต่อมาชั้นบน ชั้นบนจะปักด้วยอะไร จะใช้ ใบเดิมไหม อีกชั้นหนึ่งไหมเนี่ย ชั้นได้ชั้นหนึ่งแล้วนะคะ นักเรียนจะทำเพิ่มอีกชั้นหนึ่งไหม คราวนี้เราก็มาสลับวางตรงนี้นะคะ อ่ะมา ค่ะ สำหรับชั้นบนนะคะ เราก็จะทำเป็นแบบนี้ อ่า เป็นแหลมๆแบบนี้นะคะ อ่า ไหนดูซิ โอเค อ่า ก็จะใส่สลับวางนะคะ อ่า ใส่สลับวาง อ่ะ โดยใช้เข็มกลัด อ่า เพิ่มเข็มกลัดหน่อย อ่า ม้วนๆลูก อ่ะ อย่างนี้ แบบนี้ นะคะ โอเค เดี๋ยวน้องเนยคอยใส่ดอกไม้ก็ได้ลูก อ่า อ่า มา เริ่มแข็งแทงไม่ได้แล้ว โอเค อ่ะหยิบมา อีกสองกลีบนะคะ จะเสร็จแล้ว โอเค อีกหนึ่ง อ่า โอเค เรียบร้อย อ่ะหยิบเข็มกลัดสิ แข็ง
อืม
แข็ง อ่ะ มา โอเค อ่ะ ตอนนี้กระทงของเราจะเรียบร้อยแล้ว อ่ะ ชั้นที่สอง เป็นไงคะ นี่ ชั้นที่สองนะคะ อ่า ต่อไป ทำยังไงต่อ อ่า
ใส่ดอกไม้
ใส่ดอกไปเราจะตกแต่งด้วยดอกไม้นะคะ อ่า ใส่สิลูก เอาดอกเข็มไม้ปักได้ลูก อ่า ถ้าอันนี้ปักไม่ได้เราต้องทำยังไงถึงจะปักได้ ลองคิดสิ
ใช้เข็มกลัดค่ะ
อ๋อ ใช้เข็มกลัด อ่ะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยว นี่ นี่ มีแล้ว ดอกเข็มใช้ทั้งอันเลยลูก ใช้ทั้งก้านเลย ใช้หมดนี่เลยเนี่ย
โห
หมดนี้เลย
ใช้นี่ดีกว่า
ใช้ไหนดี ใช้นั้นเหรอ อ่า หนูลองสิ เปลี่ยนดอกไหมลูก มันเละ เอาก้านเล็กๆหน่อย นี่ ดอกนั้นเละ เราก็ไม่เอาใช่ไหมอ่าเลือกมาลูกดอกสวยๆนะคะ นี่ไหนอีกมา เสียบเลยค่ะ เสร็จแล้ว อ่า เอ๊ะกระทงต้องมีอะไรอีกนะ ใส่อะไรอีกดอกไม้แล้วก็อะไรลูกธูปกับอะไรคะ
เทียนค่ะ
ธูปกับเทียน อ่าใส่ธูปกับเทียนด้วยแต่เรายังไม่ได้เตรียมมาเดี๋ยว อ่า เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไป ซื้อธูปเทียนกันโอเคเรียบร้อยแล้วอ่าน้องเนดูซิ อ่าให้เพื่อนๆดูสวยไหมคะ สวยไหมลูกเดี๋ยว KRUNOK กับน้องเนขอตัวนะคะไปซื้ออะไรเพิ่ม
ธูปกับเทียนค่ะ
ธูปกับเทียนนะคะค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้อง
ลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย
คลิปจบลงแล้วค่ะเด็กๆ อย่าลืมเก็บภาพบรรยากาศงานวันลอยกระทงมาฝากคุณครูด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย